ภาษาจีนในไต้หวันคำศัพท์โรงงานอิเล็กทรอนิกส์นะคะ อิเล็กทรอนิกส์ 电子电子电子โรงงานอิเล็กทรอนิกส์ 电子厂电子厂电子厂โรงงานอิเล็กทรอนิกส์เรียกได้อีกแบบนะคะ 电子工厂电子工厂电子工厂ไฟฟ้า 电器电器电器เครื่องใช้ไฟฟ้า 电器电器电器ออกเสียงเหมือนกันกับไฟฟ้านะคะ แต่ว่าเขียนคนละแบบนะ แผงวงจร 电路板电路板电路板ส่วนประกอบของชิ้นงานนะคะ เรียกว่า 零件零件零件งานกลับด้านนะคะ 反向反向反向เครื่องจักร 机器机器机器เปิด 打开打开打开หรือว่าถ้าเกิดเราจะไปเปิดไฟอย่างเงี้ย แล้วใช้มือชี้ไปแล้วก็บอกว่าใครแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะคำสั้นๆเนาะ ปิด 关掉关掉关掉เหมือนหรือว่าเหมือนเดิมเนี่ยใช้คำว่าเยี่ยงนะคะ เยี่ยง เยี่ยง ปกติ 正常正常正常เครื่องพัง 机器坏掉机器坏掉机器坏掉เครื่องมีปัญหา 机器有问题机器有问题机器有问题เครื่องมันร้องบ่อยนะคะ它经常叫声它它คำนี้คือมันเป็นสิ่งของนะคะ它经常叫声它经常叫声ฉันซ่อมไม่เป็น我不会修理我不会修理我不会修理ช่วยฉันเรียกคนมาซ่อม帮我叫人来修帮我叫人来修帮我叫人来修เทคนิค技术技术技术ช่างเทคนิค技术人员技术人员技术人员ช่างซ่อมบำรุง工程部工程部工程部การเชื่อม电焊电焊电焊เครื่องเชื่อมไฟฟ้า电焊机电焊机电焊机。
ต้องการซ่อม需要修理需要修理需要修理ต้องส่งงาน要送工作要送工作要送工作ต้องส่งงานให้ คิว ซี 要送工作给 Q C 要送工作给 Q C 要送工作给 Q C แต่ว่า但是但是但是ไม่มีงาน没有工作没有工作没有工作เพราะว่า因为因为因为ตอนนี้现在现在现在เครื่องหยุดงานหรือว่าเครื่องหยุดทำงานนะคะ机器停工机器停工机器停工พอดี刚好刚好刚好ถึงตอนเช้าแล้ว早上了早上了早上了กะเช้า早班早班早班กะดึก晚班晚班晚班กะดึกเรียกได้อีกแบบหนึ่งนะคะแล้วแต่ว่าที่ทำงานที่ไหนเรียกยังไงเนาะเย่ปานเย่ปานเย่ปานสอนเจียวเจียวเจียวมาสอนฉัน来教我来教我来教我เททิ้ง倒掉倒掉倒掉เทลงไป倒下去倒下去倒下去เทลงตะกร้า倒下篮子倒下篮子倒下篮子篮子แปลว่าตะกร้านะคะตะตะกร้าใส่งานอย่างเงี้ยเนาะไม่มีเวลา没有时间没有时间没有时间没有แปลว่าไม่มี时间คือเวลานะคะเปลี่ยนงาน换工作换工作换工作เปลี่ยนงานยังไม่เสร็จ换工作还没好换工作还没好换工作还没好เปลี่ยนแผ่นแบบงาน换工单换工单换工单单แปลว่ากระดาษแผ่นงานนะคะม้วน卷卷卷กด按按按 ปุ่มกด 按钮按钮按钮เคยใช้用过用过用过用แปลว่าใช้นะคะ过ก็คือเคยนะ เคยใช้แล้ว有用过有用过有用过ฉันใช้แล้ว我用了我用了我用了หา找找找หาไม่เจอ找不到找不到找不到เอา要要要ทำไม为什么为什么为什么รอก่อน等一下等一下等一下สำหรับคำศัพท์ในโรงงานนะคะ จะมีคำศัพท์เฉพาะหรือว่าเป็นอุปกรณ์เฉพาะเนี่ยป้าเอไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปถามเพื่อนที่ทำงานที่เป็นคนจีนนะคะ ชี้ใช้นิ้วชี้ก็ได้นะคะ บอกเขาว่าเนี่ยถามเขานะคะว่านี่คืออะไรนะคะ แล้วเขาบอกมาแล้วก็หัดฟังแล้วก็จดไว้นะคะ เราจะได้รู้คำศัพท์เฉพาะเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ